สวัสดีครับ คลิปนี้มา ดูปัญหาของเครื่องตัดหญ้าอีกนะครับ อันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้า4จังหวะ นะครับ เครื่อง Honda ครับ GX35 ครับ อันนี้เป็น เร่งแล้วมันดับครับ ปัญหา เร่งไม่ได้ครับ แต่สตาร์ท ก็ยากนะครับ ต้องได้ปิดโช้คสตาร์ทล้อน้ำมันขึ้นนะครับ พอติดแล้วก็เอาโช้คลงปกติ เปิดโช้คปกติ ก็ดับนะครับ นี่ มาแก้ไขนะครับ น้ำมันกดก็ยังขึ้นอยู่นะครับ อย่างนี้ครับ ลองมาชกกันนะครับชกปิดชกดู ปิดชกให้ดูดน้ำมันขึ้นมานะครับถ้าปิดชกน้ำมันจะดูดขึ้นมาแรงนะครับ อย่างนี้ครับ ถ้าชกติดเข้าไป ติดได้ครับ เวลาชกลง เปิดชกปกติ อย่างนี้ครับ พอเร่งนะครับ นี่ครับเร่งไม่ขึ้น นะครับ กำคันเร่งไม่ได้ครับจะดับเลยนะครับ ก็มาดูครับ แก้ไข อย่างนี้ก็เป็นทางของน้ำมันครับเพราะว่าเครื่องติดได้ไฟไม่เป็นไรครับ อยู่ที่น้ำมันนะครับทางเดินของน้ำมันจะเป็นยังไง
แข็งเขาซิกใส่ให้ถ้วยอยู่ มันกินน้ำเนี่ยแข็งเราใส่อยู่ดอกเราซิกใส่ถ้วยก้อนให้เฮานะ แต่ว่า
มาเบิ่งให้ดู เจ้าของเขาบอกว่าไปล้างคาบูมาได้ประมาณ 4-5 วันครับ ก็มาเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาลองรื้อดูว่าน้ำมันมันเข็มน้ำมัน ขาน้ำมันเป็นยังไงนะครับ น้ำมันมันเปิดไหมนะครับ มารื้อดูครับ มาดูภาพปั๊มมันเป็นยังไง ทีนี้ก็ ต้องมาแกะออกดูกันครับว่า ขาเข็มมันหรือว่ามัน หัวมันปิดลงนะครับ นะครับทำเบาๆ นะครับ ถ้าดึงแรงเดี๋ยวก็ขาดนะครับ มาดูว่า นี่ครับตัวเข็มน้ำมัน อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเปิดได้เยอะไหมนะครับลองกด หัวตัวกดน้ำมันตัวกด ให้น้ำมันขึ้นนะครับเนี่ยตัวนี้ คิดว่าตัวนี้นะครับน้ำมันขึ้นไม่ได้สะดวก ดูแล้วมัน เห็นไหมครับ ตัวกระเดื่อง ที่ ผ้าปั๊มไปกดเปิดน้ำมันนะครับ นี่ครับมันต่ำลงไปครับ มันต่ำกว่าหน้าแปลนนี่ไปเยอะนี่เห็นไหมครับตัวนี้นะครับ ต้องเอา ดันขึ้นมาสักหน่อยครับผลักให้ หน้าขึ้นมาสักหน่อยนะครับ ลองดู อย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็อย่าให้เยอะเกินไปนะครับ เห็นไหมครับ นี่ขึ้นมาพอประมาณนะครับเห็นไหมครับ ให้ประมาณ กับหน้าแปลนตัวของฐานตัวนี้นะครับ ที่แรกมันอยู่ต่ำไปนะครับมันอยู่ต่ำไปเอาขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับเพราะว่า ตัวผ้าปั๊มนะครับตัวนี้ มันกดลงไม่เต็มที่ครับเพราะว่าตัวนี้ มันต่ำไปหน่อยครับ ตัวลิ้นเปิดขาเข็มน้ำมันนี่ ครับมันต่ำไปเดี๋ยวเวลากดมันก็กดได้ไม่เยอะ ทีนี้เราเอาขึ้นมานะครับอย่างนี้มันจะกดได้เยอะเอาทีนี้มาลองดูครับ ครับ ก็ใส่แผ่น ลงไปนะครับ สายตาก็ มองไม่ค่อยเห็นครับมัน เล็กๆนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ หมุนเข้าที ละน้อยนะครับให้พร้อมกันไป จะได้ลงเสมอกัน ครับก็ มาลองดูนะครับมาลองอีกที ประกอบดูนะครับ เขาล้างมาแล้วนะครับ เขาล้างมาแล้ว ได้ 4-5 วันแต่ว่าน้ำมันมันเหมือนไม่ขึ้นไม่พอนะครับ เนี่ยที่มันเขาใส่มามันเป็นอย่างนี้เนี่ย
ไปมื่นเศร้า เพื่อที่ชาหรือชาทาตัว ห่อนได้ไป
ก็มาลองดูอีกทีนะครับว่า ดัดน้ำมันแล้วนะครับดัดน้ำมันดัดขาน้ำมันแล้ว ครับก็ลองมาลองดู กดน้ำมันให้ขึ้นก่อนนะครับ น้ำมันก็ขึ้นแล้ว
ต้องถามหมูแท้
มาลองดูอีกทีครับ ยังไม่ได้เลย ล้างคาบูก็ แล้วนะครับยังวูบอยู่อย่างนี้แหละ เพราะว่าเขาไปล้างมาก็ 4-5 วันเองก็ยังเป็น เดี๋ยวก่อนนะครับมาดู ทางขึ้นของ น้ำมันมัน เหมือนอากาศเข้าเยอะ น้ำมันเข้าไม่พอ หรือว่าจะ อากาศ เข้าเยอะ หรือว่าเข็มมันต่ำไปเหรอ คิดแล้วก็ น่าจะมีส่วนนะครับ อันนี้เป็น หลังเข็มนะครับเข็มของ ตัวของลูกเร่งนะครับ ที่เปิดทางน้ำมันขึ้นเหมือนกัน ไหนดูลองดู มันอยู่ตำแหน่งไหน เอาลงไป เกือบจะสุดเกลียวแล้วครับเขาเอาลง เดี๋ยวลองดูนะครับรุ่นนี้มัน คลายข้างบนได้ครับ คลายเข็ม ถอยขึ้นมาหน่อยนะครับถอยเข็มจะถอยเข็มขึ้นลองดูตอนนี้มาลองดูครับ เดี๋ยวกี่รอบ ออกมาหน่อยออกมาเลยนะครับออกขึ้นมาดู ตัวนี้มัน ง่ายหน่อยครับคลายข้างบนได้ บางรุ่นก็ มันจะ กดเข็มข้างล่างนะครับ กดหมุนเข็มข้างล่างตัวนี้ มีบ่าหมุนข้างบน เดี๋ยวมาลองดูครับ สักหน่อยชกหน่อย นิดหน่อยครับเอามาลองดู อ้าว เกี่ยวตัวนี้ครับดูนะครับพี่น้อง คลายเข็มน้ำมันนะครับ ดึง เราอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ เมื่อเราว่าเราคลาย น็อตมันจะ แล้วก็ไอ้เข็มจะสูงขึ้นมานะครับเข็มจะสูงขึ้นมาข้างบน เราจะเปิดทางน้ำมันได้เยอะนี่ครับนี่ นะครับเจอปัญหาตัวนี้นะครับเจอแล้วครับ ล้างคาบูก็เขาล้างมาแล้วผมก็มาทำต่ออีกยังไม่ได้ พอคลายเข็มตัวนี้ขึ้นนะครับ ยกเข็ม ของลูกเร่งนะครับขึ้นมาทางเดินน้ำมัน สะดวกแล้วนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ลองสตาร์ทดูอีกทีครับ ลองปรับเร่งสักหน่อยนะครับ งานนี้ก็สำเร็จนะครับเสร็จนะครับ แก้ปัญหานะครับแก้ไข ปรับน็อต เข็มน้ำมันทางขึ้นของเข็มน้ำมันลูกเร่งนะครับ ให้เราคลายเอาเข็มน้ำมันขึ้นมานะครับ อย่างนี้นะครับ เจอปัญหาพอดีนะครับ ให้เอา เข็มขึ้นน้ำมันจะเดินขึ้น สมพงกับอากาศจะเข้า เหมือนว่าอากาศเข้าเต็มน้ำมันเข้าเต็มมันก็เผาไหม้ ได้ดีนะครับ ตอนแรกมันอากาศเข้าทางเดียว อากาศเข้าเยอะน้ำมันเข้าไม่เยอะ แล้วก็เป่าเข้าไปอากาศดูดเข้าไปแรงใช่ไหมครับ ทำให้น้ำมันเข้าไม่พอก็วูบเวลาเร่งนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ เอาไปใช้กันนะครับทำใช้กันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ นะครับ เครื่อง นะครับสตาร์ทติด นะครับเร่งวูบดับ ก็ เอาไปทำกันนะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ